ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Air Superiority วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเครื่องซักผ้ารุ่นที่ได้รับความสนใจอย่างมากในกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน นั่นก็คือ Whirlpool Xpert Care Fully Automatic Front Load Washing Machine เครื่องซักผ้าฝาหน้าแบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ชีวิตยุคใหม่ ทั้งในเรื่องของความสะดวกสบายเทคโนโลยีอัจฉริยะและการประหยัดพลังงานอย่างแท้จริงสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องซักผ้าที่ช่วยลดภาระงานบ้าน แต่ยังคงให้ผลลัพธ์การซักที่สะอาดล้ำลึกและถนอมผ้าในทุกครั้ง รุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมาก และในคลิปนี้เราจะเล่าให้ฟังแบบละเอียดทุกแง่มุม ตั้งแต่จุดเด่นเทคโนโลยีความเหมาะสมกับจำนวนสมาชิกในครัวเรือน ไปจนถึงภาพรวมทั้งหมดที่คุณควรรู้ก่อนตัดสินใจเลือกใช้งาน สำหรับสิ่งใหม่ที่หลายคนให้ความสนใจในปี 2026 เครื่องซักผ้า Whirlpool Xpert Care รุ่นนี้ได้รับการพัฒนาให้ฉลาดยิ่งขึ้นด้วยระบบควบคุมการซักที่แม่นยำกว่าเดิม เทคโนโลยีการดูแลผ้าได้รับการปรับปรุงให้สามารถตรวจจับน้ำหนักผ้าและชนิดของผ้าได้ดีขึ้น ทำให้การซักแต่ละครั้งใช้ปริมาณน้ำและพลังงานอย่างเหมาะสม ไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไปส่งผลให้เสื้อผ้าสะอาดอย่างมีประสิทธิภาพ ลดการสึกหรอและยังช่วยยืดอายุการใช้งานของเนื้อผ้าได้อีกด้วย นอกจากนี้การทำงานของมอเตอร์ยังเงียบขึ้นและสั่นสะเทือนน้อยลง เหมาะมากสำหรับบ้านหรือคอนโดที่ต้องการความเงียบสงบในการใช้ชีวิตประจำวัน ในด้านราคานั้น Whirlpool Xpert Care Fully Automatic Front Load Washing Machine ถูกวางตำแหน่งให้อยู่ในกลุ่มที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับฟังก์ชันและเทคโนโลยีที่ได้รับ ราคาสอดคล้องกับคุณภาพของแบรนด์ระดับโลกอย่าง Whirlpool ซึ่งเป็นแบรนด์ที่มีประสบการณ์ยาวนานในด้านเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน การลงทุนกับเครื่องซักผ้ารุ่นนี้จึงไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องซักผ้า แต่เป็นการลงทุนเพื่อความสะดวกสบายในระยะยาว ลดค่าไฟลดค่าน้ำและลดเวลาในการดูแลเสื้อผ้าในชีวิตประจำวันอย่างเห็นได้ชัด ในเรื่องของความจุหรือ Capacity เครื่องซักผ้ารุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับหลายขนาดครัวเรือน ตั้งแต่ครอบครัวขนาดเล็กไปจนถึงครอบครัวขนาดกลาง ความจุของถังซักสามารถรองรับเสื้อผ้าจำนวนมากในหนึ่งรอบการซัก ทำให้คุณไม่ต้องซักผ้าบ่อยครั้ง ช่วยประหยัดทั้งเวลาและพลังงาน เหมาะอย่างยิ่งสำหรับบ้านที่มีสมาชิกหลายคน หรือบ้านที่มีเสื้อผ้าจำนวนมากในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าทำงานเสื้อผ้าเด็กหรือผ้าห่มขนาดกลางก็สามารถจัดการได้อย่างสบาย ในด้านสีสันและดีไซน์ Whirlpool Xpert Care มาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียบหรูทันสมัยตัวเครื่องมีสีที่ดูสะอาดตาและเข้ากับการตกแต่งบ้านได้หลากหลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์น มินิมอล หรือคอนโดแบบร่วมสมัยวัสดุภายนอกให้ความรู้สึกแข็งแรง ทนทานและดูพรีเมียมฝาหน้าใสช่วยให้มองเห็นการทำงานภายในถังซัก เพิ่มความรู้สึกทันสมัยและความมั่นใจในคุณภาพการซักทุกครั้งที่ใช้งาน สิ่งที่ทำให้เครื่องซักผ้ารุ่นนี้โดดเด่นอย่างแท้จริงคือเทคโนโลยีหลักหรือ Key Technology ที่ Whirlpool ใส่มาให้แบบจัดเต็มเทคโนโลยี Xpert Care ถูกออกแบบมาเพื่อการดูแลเสื้อผ้าอย่างอ่อนโยน แต่ยังคงพลังการซักที่มีประสิทธิภาพ ระบบการหมุนของถังซักถูกคำนวณมาอย่างเหมาะสม ช่วยขจัดคราบสกปรกได้ล้ำลึกโดยไม่ทำลายเส้นใยผ้า นอกจากนี้ยังมีระบบอินเวอร์เตอร์มอเตอร์ที่ช่วยลดการใช้พลังงานลดเสียงรบกวน และเพิ่มความทนทานในการใช้งานระยะยาว ทำให้เครื่องทำงานได้อย่างเสถียรแม้ใช้งานบ่อย อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจคือระบบควบคุมอัจฉริยะที่สามารถปรับรอบการซักให้เหมาะสมกับปริมาณผ้าและระดับความสกปรกโดยอัตโนมัติ ผู้ใช้งานไม่จำเป็นต้องตั้งค่าซับซ้อน เพียงเลือกโปรแกรมที่เหมาะสมเครื่องก็จะจัดการทุกอย่างให้เอง ช่วยลดความยุ่งยากและเพิ่มความสะดวกสบายให้กับชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง ในด้านการประหยัดพลังงาน Energy Rating ของ Whirlpool Xpert Care Fully Automatic Front Load Washing Machine ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีมากเครื่องถูกออกแบบมาให้ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพสูง ลดการใช้ไฟฟ้าและน้ำในแต่ละรอบการซัก เหมาะสำหรับผู้ที่ใส่ใจเรื่องค่าใช้จ่ายระยะยาวและสิ่งแวดล้อม การเลือกใช้เครื่องซักผ้าที่มีระดับการประหยัดพลังงานที่ดี ไม่เพียงช่วยลดค่าไฟในบ้านแต่ยังเป็นการมีส่วนร่วมในการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย การใช้งานจริงของเครื่องซักผ้ารุ่นนี้ให้ประสบการณ์ที่น่าประทับใจ การควบคุมผ่านแผงควบคุมที่เข้าใจง่าย ปุ่มกดและหน้าจอแสดงผลชัดเจนทำให้ผู้ใช้งานทุกวัยสามารถใช้งานได้โดยไม่ยุ่งยาก โปรแกรมการซักมีให้เลือกหลากหลาย รองรับเสื้อผ้าหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นผ้าบอบบางผ้าฝ้ายผ้ายีน หรือเสื้อผ้าที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ ทุกโปรแกรมถูกออกแบบมาเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในแต่ละประเภทผ้า ในภาพรวม Whirlpool Xpert Care Fully Automatic Front Load Washing Machine เป็นเครื่องซักผ้าที่ตอบโจทย์ทางด้านเทคโนโลยี ความสะดวกสบายและความคุ้มค่าเหมาะสำหรับครอบครัวยุคใหม่ที่ต้องการเครื่องซักผ้าคุณภาพสูง ใช้งานง่ายประหยัดพลังงานและช่วยดูแลเสื้อผ้าได้อย่างอ่อนโยน หากคุณกำลังมองหาเครื่องซักผ้าฝาหน้าอัตโนมัติที่ครบเครื่องในทุกด้าน รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก และนี่คือเหตุผลว่าทำไม Whirlpool Xpert Care ถึงเป็นหนึ่งในเครื่องซักผ้าที่ควรจับตามองในปี 2026 อย่างแท้จริงขอบคุณทุกคนที่รับชมช่อง Air Superiority แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีและเครื่องใช้ไอ